สวัสดีวันพฤหัสจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูพะโล้ พะโล้ตีนไก่แล้วก็กระดูกหมูจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็สิมาผัดสามเกลอ อันนี้เฮาก็ตำมาแล้วเรียบร้อยจ้า ผัดสามเกลอให้หอมๆ พี่น้อง อันสามเกลอเฮาก็สิมีกระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชีจ้า โอ้ย พี่น้องหอมหอม ผัดให้หอมๆ ไปสามบ้านแปดบ้านโลดพี่น้อง <laughs> อิ้ว ผัดให้หอมๆ ไปเลยสิคะ นี่ พออันผัดสามเกลอก็มีตั้งแต่คนฮ้องถาม เฮ็ดหยังน้อ คือหอมแท้ ว่าซั่นว่า <laughs> เฮ็ดพะโล้จ้า ก็เลยว่าจั่งซี้ บาดนี้เฮาผัดสามเกลอให้หอมแล้วเฮาก็ใส่น้ำตาลปี๊บติพี่น้อง น้ำตาลปี๊บนี่ใส่ลงไปจ้า แล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลมันเปลี่ยนสีนิดหน่อยพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบางคนเพิ่นก็สิเคี่ยวจนว่าน้ำตาลเป็นสีเข้มจ้า เพราะว่าเพิ่นจะเอาสีมันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะบ่ใส่ซีอิ๊วดำนะ แต่ว่าทางนี้ก็สิเคี่ยวให้แบบว่าน้ำตาลมันออกกลิ่นหอมๆ จักหน่อย เคี่ยวไปพี่น้อง ถ้าพะโล้ใส่น้ำตาลปี๊บแบบนี้พี่น้อง มันจะกลมกล่อมกว่ากันจ้า แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายแล้วมันจะหวานโดดพี่น้อง หวานแบบโดดๆ แล้วมันก็สิเคี่ยวยาก แต่ว่าเฮานี่ ถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวมันก็จะเคี่ยวง่ายจ้า ต่อไปเฮาก็สิใส่พวกที่ว่าเฮาตุ๋นไว้ ตีนไก่แล้วก็กระดูกหมูพี่น้อง เคี่ยว อันนี้เฮาตุ๋นไว้ตั้งแต่เช้าพู้นละจ้า ตุ๋นให้เปื่อยๆ กระดูกหมูก็เปื่อยๆ พี่น้อง นี่ พะโล้บ้านนี้ก็มักประมาณนี้ละจ้า พะโล้ตีนไก่ กระดูกหมู นี่ผสมกันได้สบายๆ นี่ โอ้ย เต็มหม้อกระทะอยู่พี่น้อง ต่อไปเราก็ใส่ผงพะโล้ แล้วก็เครื่องพะโล้พี่น้อง เครื่องสมุนไพรของพะโล้ละจ้า มีป๊วยกั๊ก มีอะไรมากมายเลย มีพริกไทยดำก็มี โอ้ย หอมพี่น้อง หอม หอมคัก โอ้ย เต็มหม้อกระทะ นึกว่ามันสิบ่หลายพี่น้อง <laughs> เทลงกระทะใบบักใหญ่เด้พี่น้อง พออันเฮาคั่วไปจักพักหนึ่ง เฮาก็เอาน้ำเติม เติมใส่พี่น้องนี่ สีมันก็บ่ทันได้ได้ เฮาก็จะไปเอาซีอิ๊วดำมาใส่จ้า ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวานพี่น้อง ซีอิ๊วดำหวาน มาเฮ็ดพะโล้ก็หอมคือกันจ้า อันนี้เฮาบ่ทันได้ใส่เกลือเด้พี่น้อง เฮาก็ใส่เกลือกับน้ำตาลก็พอจ้า พะโล้มันก็กลมกล่อม บ่ต้องใส่เครื่องปรุงอิหยังหลายมากมายพี่น้อง พะโล้มันก็บ่ได้ยากจ้า นี่ อันนี้ก็เกลือแล้วก็ซีอิ๊วดำจ้า ใส่ลงไปเลย โอ้ย หอมพี่น้อง พะโล้หอมมาก ตีนไก่เฮาก็ซื้อมาบ่ฮอด 100 พี่น้อง แล้วก็กระดูกหมูเฮาก็ซื้อมาแค่โลละ 60 บาทเองพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ได้หม้อบักใหญ่จ้า นี่ แล้วทีนี้เฮาก็ปล่อยให้น้ำมันเดือดจักพักหนึ่งพี่น้อง ให้น้ำของพะโล้มันสุก เพราะว่าพวกเครื่อง พวกตีนไก่ พวกกระดูกหมู มันสุกแล้วจ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้องพุ้นนะ หอมมาก พอแล้วแล้ว เฮาก็มาปอกไข่พี่น้อง ระหว่างรอน้ำมันเดือด ระหว่างรอน้ำมันสุก ไข่เฮานี่ก็ต้มมาแล้วจ้า ต้มมาแล้วเรียบร้อย นี่ เราก็มาปอกกันเลย หอมพะโล้พี่น้อง <laughs> นั่งอยู่กระท่อมก็หอมหอม อันนี้เฮาก็เฮ็ดตอนเช้าแล้วพี่น้องจ้า ตื่นขึ้นมา นึ่งข้าวนึ่งน้ำได้แล้ว ก็เลยตุ๋นตีนไก่กับหมูไว้ แล้วก็ต้มไข่ไว้จ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง เด็กน้อยตื่นมาก็สิได้กินโลด เช้ามาแล้วก็เตรียมกับข้าวอะไรไว้ เพราะว่าเด็กน้อยพากันตื่นสวยแหน่จักหน่อยจ้า ก็ส่วนสิตื่นอีหยัง เฮาก็ต้องเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ ตื่นมาเด็กน้อยก็ได้กินพอดี เด็กน้อยมันพากันเล่นนั่น ดึกพี่น้อง เล่นโทรศัพท์ดึก ก็สั่วสินอนแล้วก็มักตื่นสวย เช้านี้พี่น้องได้หยังกินแน่น้อ นี่พอเราปอกไข่เสร็จแล้ว เราก็เอาซีอิ๊วดำราดให้สีซีอิ๊วมันติดไข่นิดนึงจ้า นี่พี่น้อง ไข่ก็ลุงเพิ่นเอามาให้จ้า เฮาก็บ่ได้ซื้อ ไข่นี่ก็ไม่ได้ซื้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เอาค่าน้ำใจให้ลาวจักหน่อยจั่งซี้นะ ผู้เพิ่นเอามาให้จ้า นี่พะโล้เดือดแล้ว เฮาก็เทไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยจ้า ไข่ข้อยคือเป็นสีด่างๆ พี่น้อง <laughs> เอ๊ะ หมักไข่ไว้บ่โดนจ้า สีซีอิ๊วมันก็เลยบ่กลมกลืน แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ทุกอย่างมันสุกแล้ว อุ้ย หอมมากพี่น้องจ้า พอแล้วแล้วเฮาก็สิตักไปให้น้าข้างบ้านจ้า นี่ทำอะไรเราก็ทำเพื่อน้าไปด้วยเลย ไปพี่น้อง เอาพะโล้ไปส่ง <laughs> แล้วก็มีหลานน้อยสองคนนี่ล่ะจ้า นี่ โอ้ ยายกำลังป้อนข้าวหลานพอดีพุ้นนะ เด็กน้อยก็มานอนนำกันละพี่น้อง เด็กน้อยสองหลังสามหลัง ลูกสาวก็มานอนนี่ล่ะจ้า นี่แล้วก็ปลุกลูกสาวไปล้างหน้าแล้วก็มากินข้าวพี่น้อง จ้า ตื่นขึ้นมาได้กินข้าวพอดีเลย สาวว่าแซ่บหลาย มามามาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า